สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ กับรายการ One News at Korat โฟร์ รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน ครั้งที่ สิบ ค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยมีดิฉันนางสาวนวรัตน์รัตนศรีวรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ภายในรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของรู้กฎหมายคลายทุกข์โดยคุณสมส่วนสาสินนิติกรชำนาญการพิเศษค่ะ ช่วงของศึกษานิเทศเพื่อนคู่คิดมิตรคู่โรงเรียนท่านผู้ชมจะได้พบกับศึกษานิเทศสนิชาปาลวัตค่ะ ช่วงของรอบรั้วข่าวโรงเรียนและรอบรั้วข่าวเขตท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูพรทิพย์นึกอุ่นจิต คุณครูโรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยา ตามด้วยการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการจากโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์กลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนินค่ะ และช่วงสุดท้ายของรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครู โดยท่านดำเนินเพียรค้า พรุ่งนี้อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราในรายการ One News at Korat โฟร์ รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกลับมาพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ